ฝ่ามรสุมนะครับโดนดราม่ากันมากมายเหลือเกินสำหรับกรณีที่คู่จิ้นระดับประเทศเลยก็ว่าได้ นุกธนดลและป๊ายปายโอริโอนะครับได้ออกมาแถลงยุติความสัมพันธ์นะครับแบบคู่จิ้น แล้วก็ปรับเปลี่ยนสถานะมาเป็นแค่เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โหหลังจากที่ออกมาแถลงปั๊บโอ้โหดราม่าก็ถล่มเละเลยนะครับหนึ่งในสาวที่เข้ามามีเอี่ยวนะครับก็คือสาวคนนี้แหละอายปริยนัทนั่นเองล่าสุดครับธนดลก็ได้มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับมีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับโพสต์ว่าอย่างนี้ฮะอย่าหยุดตัวเองไว้กับความทุกข์ทุกคนมีสิทธิ์จะสุขไม่น้อยกว่าคนอื่นโอ้โหโพสต์แบบนี้ไปปั๊บเนี่ยก็มีความคิดเห็นมากมายนะครับจากเหล่าบรรดา เอฟ ซี ทั้งแบบแสดงความคิดเห็นโอ้ move on เร็วจังเลยนี่คือส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าอะไรต่างๆนานาคุณผู้ชมที่ดูคลิปอยู่ เอฟ ซี ที่ดูคลิปอยู่คิดยังไงบ้างกับกระแสที่ธนดลออกมาโพสต์อีกหนึ่งความคิดเห็นนะครับที่ไม่เล่าไม่ได้เลยก็คือสาวที่มีเอี่ยวกับกรณีนี้ด้วยนะครับก็คือสาวอายปริยนัทนั่นเองนักแสดงสาวชื่อดังนะครับก็ได้มีการโพสต์เคลื่อนไหวแล้วโพสต์เอาไว้แบบนี้ครับโพสต์ภาพตัวเองแล้วก็มีแคปชั่นว่าขอบคุณความไม่มีที่ทำให้รู้วิธีลุกขึ้นสู้โอ้โห เป็นยังไงล่ะขอบคุณความไม่มีที่ทำให้รู้วิธีลุกขึ้นสู้นี่คือแคปชั่นเด็ดของสาวอายปริยนัท เอฟ ซี ครับฟังแบบนี้ได้ยินแบบนี้รู้สึกยังไงกับแคปชั่นของอายปริยนัทบ้างเม้นกันหน่อยครับ